ก็เป็นการไหว้ครูมวยไทยนะครับ
ครับผม
เรามาชมการไหว้ครูมวยไทยจาก สำนักดาบกรุงศรีอยุธยานะครับ อันนี้ลูกหลานนายขนมต้มนะครับ คนเล็กนะครับเด็กชายปิยดลลาบเหลือนะครับ
อ่าฮะแหม
ส่วนคนโตนี้นะครับ
จ้า
อยู่ซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับเด็กชายอโยธยาการะเกตนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นสายพันธุ์ของพ่อปู่ในขนมต้ม
ชื่อคุ้น
สายตรงเลยนะครับสายตรงเลย
บางบานเลยฮะ
บางบานเลยครับบ้านกลุ่ม
สั่งตรงมาจากบางบานอยุธยาเลยนะครับ
ครับ บ้านกลุ่มอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลูกหลานนายขนมต้มนะครับ
อ่าฮะ ครับผมนะฮะก็มีเชื้อสายนักรบนักต่อสู้กันมานะครับนี่เราก็ดูเยาวชนหนูๆน้อยๆหลายๆแบบนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนี่ได้ ดูว่าศิลปะการต่อสู้ของเราเนี่ยมีหลากหลายหลายแขนงเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็หลังจากการกราบพระ3 ครั้งนะครับก็จะเป็นการถวายบังคมนะครับ
ครับผม
สักการะบูรพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาตอนนี้นะครับกรุงธนบุรีแล้วก็มากรุงรัตนโกสินทร์เรารัชกาลที่
ครับผม ครับ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
10 แล้วนะครับ
ครับผม
เราไม่เคยลืมนะครับ
จ้า
พระมหากษัตริย์ผู้สละชีพเพื่อชาตินะครับตั้งแต่สมัยนู้นมาจนถึงสมัยนี้เรายัง
ใช่
อนุรักษ์เอาไว้นะครับ
ครับผม ก็เป็นผู้มีคุณต่อแผ่นดินของเรานะครับเราต้องควรที่จะ เคารพนะครับให้ความเคารพให้ความเทิดทูนนะครับรักษาไว้ซึ่งสถาบันนั่นเองนะฮะ
ครับ สำหรับน้องนะครับอยู่ในท่า ประถมเสร็จนะครับก็ขึ้นพรมยืนนะครับ เมื่อกี้จะมีท่าสาวน้อยปะแป้งแล้วก็ท่ารับหอกโมกขศักดิ์นะครับ ท่านี้ยุงฟ้อนหาง สำหรับการเยื้องย่างนะครับเราเรียกว่าเหยาะย่างสามขุมแล้วต่อด้วยนาลายขว้างจักร
ก็เป็นท่าที่เกี่ยวเนื่องกับรามเกียรติ์
ครับผม
เป็นท่าต่อสู้ที่
ท่านี้นะครับท่าเด็ดเลยพระรามแผลงสอนนะครับ
วรรณคดีโบราณของไทย
ด้านหน้าระวังนะครับดอกที่หนึ่งไปแล้วไปปิ้วนู่นเลยนะครับ เฉียวไปหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ดอกที่สอง่
นี่แน โอ้
ส่องดูนะครับ
ไม่ยังไม่โดน
อ้าวบิดส่องนะครับส่องดูใกล้ๆโอ้โหมันเฉียวไปนิดนึงนะครับ
ยังไม่โดน นะ ขอพร
ท่านี้คือ
องค์อินแล้วทีนี้ขอพรองค์อินละยังไงต้องโดนนะ
ใช่ ลายพระเวทนะครับ
ครับ
ทำสมาธินะครับอันนี้พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเนี่ยเราคนไทย
อ่า
วัฒนธรรมนะครับ
ครับ
นึกอะไรไม่ออกก็บนบานศาลกล่าวปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไปก่อนนะครับ
จ้า ให้
หนาวไปแล้วส่องดูพยักหน้านี่เข้าเป้าดังใจหมาย
เรื่ องของกำลังใจนั่นเองนะครับนะตัดไม้ข่มนาม
ใช่ครับ
จะเรียกพิธีกรรมนี้ว่าตัดไม้ข่มนามนั่นเองนะฮะ
ก็เป็นการเหยาะย่างสามขุมนะครับพันหมัดนะครับท่านี้
อ่า
มวยไทยสมัยโบราณเป็นมวยคาดเชือกนะครับ
อ่า
หนุมานถวายแหวนต่อด้วยฟ้อนลองเชิง
ก็จะมีการ
ฟ้อนลองเชิงนี่ก็คือการตรวจตราพื้นที่นั่นแหละครับก่อนที่จะทำการต่อสู้ครับผม
เป็นการดูภูมิประเทศ ใช่ครับดูภูมิประเทศการต่อสู้นั่นเองนะครับ
ตอนนี้เรามาชม 15 ท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ 15 ท่าแม่ไม้มวยไทยว่า 15 ท่าแม่ไม้มีท่าอะไรกันบ้างนะครับ
อ่า
ปรากฏทัพรับศึกสู้ สลับฟันปลาปักษาแหวกหลักชวาซัดหอก แล้วไทย ปักลูกทอยจระเข้ฟาดหาง
ฟาดหาง
นะ
หักงวงอายาลา สุด เอ้ยสุด
ยืนดุนหกกลับ
ยัง
นี่นะครับจบไปแล้วนะครับ15ท่าแม่ไม้มวยไทย
ครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ศิลปะการต่อสู้มวยไทยดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนชมนะครับ ระหว่างเจ้าตัวน้อยนะครับปิยดลลาบเหลือจากโรงเรียนศรีอยุธยาอิสลามนะครับแล้วตัวใหญ่นี่นะครับ เด็กชายอโยธยาตระเกตนะครับ
เตรียม
สายพันธุ์พ่อปู่นายขนมต้ม เอาละครับหยดจ้องดูชั้นดูเชิงกันวนมาแล้วใครจะใส่ใครก่อนตัวเล็กใส่ก่อนเลยนะครับเตะได้เก็บอาวุธได้หมอนยันหลักไปแล้วโดดถีบโอ้โห วางเล่นโก่งนะครับท่านี้ มาแล้วครับใส่ตัวใหญ่โมโหเจอภูผาสถานไป2ทีแล้วเหวี่ยงโอ้โห ล้มลงไปนอนกลิ้งนะครับ นี่นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย สามารถ สยบคู่ต่อสู้ได้ด้วยหลายแม่ไม้นะครับเตะมาเก็บอาวุธ หักงวงอายาลาฮิลันม้วนแผ่นดินนะครับ เป็นศอกกลับนะครับฮิลันม้วนแผ่นดิน เจ้าตัวใหญ่นี่ล้มลงไปแล้วนะครับลุกขึ้นมายังงงอยู่นะครับ โมโหนะครับ ต่อยเข้าไปเจอปักศอกชวาซัดหอกและ อีเหนาแทงกริดนะครับนี่เป็นชุดศอกนะครับ เตะมานะครับโอ้หนุมานแบกแข้งเสียท่านะครับเตะพาดคอไปเขาจับเจ้าตัวเล็กจับแล้วเหวี่ยงออกไป ต่อยขวาต่อยซ้ายเตะขวาเตะซ้ายต่อยขวาไปเตะอีกทีหนึ่งโดดตีศอกเจอนี่หนุมานเสยงานะครับ เป็นท่า
โดนอะไรครับเมื่อกี้นี่หันไป
สอยดาวครับ
โดนสอยดาวเข้าไปนะครับถวายแหวนหรือเปล่านี่แน่จระเข้
โดนสอยดาวเข้าไป นี่นะครับจระเข้ฟาดหาง
โอ้โห
ยังโงกเงกอยู่ทำไง
หนุมานทำยังไงครับเนี่ยหนุมานเสียบแล้วก็ถล่ม
นี่ตีศอกนะครับ
โอ้โห
ฤาษีบทยานะครับท่านี้ท่าไม้ตายของมวยไทยนะครับ
ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ
ก็หลังจากการต่อสู้กันไปแล้วนะครับ ก็จะมีการขอโทษขอโพยนี่คือวัฒนธรรมไทยแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับวันนี้เรามาในงานของ 240 ปีนะครับกรุงรัตนโกสินทร์เรานะครับ